ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ผมใช้ Yuxin Blue เป็น main สี่คูณสี่นะครับ แต่ปลายปีเนี่ยมันก็มี สี่คูณสี่ใหม่ออกมาครับ QiYi WuQue เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะดีไหม เพราะตลาด QiYi มาแรงนะครับ ไปดูกัน QiYi WuQue มาที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทที่ candy speed dot com ครับ มากับไซส์มาตรฐานที่ หกสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานของ สี่คูณสี่ นะครับผม แต่ถ้าใครไม่ชอบไซส์นี้นะครับ อาจจะชอบมินิ อย่างเช่น หกสิบ มิลลิเมตร ก็ต้องไปดูที่ Yuxin Blue นะครับผม เพราะนั้น หกสิบ แต่ว่า หกสิบสอง ก็ดีนะครับ ส่วนเฉดเนี่ยครับ จะเห็นได้นะครับว่าเฉดของมันค่อนข้างตัดกันดีนะครับ เป็นเฉดของ Matte Matchbox เลยนะครับ เฉดมาตรฐานของ Matchbox ซึ่งเป็นสีที่คัดมาอย่างดีนะครับ น้ำเงินเขียวขาวเหลืองนะครับ ตัดกันดีมาก ส้มแดงก็เช่นกันนะครับ เนี่ยครับ ส้มแดงก็ตัดกันได้ดีครับผม ตอนแกะกล่องนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ หมุนง่าย แล้วก็ความหนักแน่นสูง ไม่ layer ในกับ layer นอกเนี่ยครับ ออกแรงแทบจะไม่ต่างกันนะครับผม แต่ตอนนั้นผมก็ยังรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ผมจึงต้องไปหล่อลื่นปรับแกนเล่นมากๆครับ จนตอนนี้มันออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม ซึ่งทีนี้ครับ layer ทุกอย่างมันปั่นได้อย่างนุ่มนวลครับผม จะเห็นว่าแถวในแถวนอกเนี่ยครับ หมุนได้ไม่ต่างกันเลยครับ speed เท่ากันหมดครับผม คงเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่า QiYi WuQue ห้าคูณห้าเนี่ย cut ได้ที่ สี่สิบห้า องศาแถวนอกครับ corner cutting สี่สิบห้า องศา ซึ่ง Big Cube มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับผม ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับ แต่ผมมาได้ลอง สี่คูณสี่ ด้วยตัวเอง ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูครับ นะครับ คือเห็นไหมครับ มัน cut ได้ครับผม สี่สิบห้า องศาได้จริงๆครับ ซึ่งผมว่ามันสุดยอดมากๆนะครับ คือผมไม่เคยเจอ Big Cube ที่ cut ได้ สี่สิบห้า องศานะครับ ซึ่งมันเยอะมาก แต่มันก็ไม่จำเป็นครับ Reverse ก็ได้แค่เท่าปกติ Big Cube ทั่วไปนะครับผม เรามาดูชิ้นส่วนของ Edge กับ Center กันนะครับผม ก็มาดูที่ Edge ก่อนนะครับ หรือชิ้นขอบ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ก็ทำขึ้นมาเป็นขอบยื่นออกมาสองทางเป็นแหลมๆหน่อยนะครับ ก็เพื่อให้แล้วก็เป็นสองชั้นนะครับ มีชั้นใหญ่กับชั้นเล็กนะครับ เพื่อกันป๊อปครับผม ซึ่งมันก็ไม่ป๊อปจริงๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับหลวมหรือแน่นด้วยครับผม ส่วนนี่ครับ อันนี้ทำออกมาก็ไม่ต่างกับ Moyu Aosu เท่าไหร่นะครับ ก็คือจัดให้รูปแบบมันดูง่ายขึ้นครับ ให้มันดูผิวมันดูเรียบขึ้นแค่นั้นเองครับ หลายคนคงต้องสงสัยแล้วครับว่า เนื่องจาก cutting ดีเนี่ย มันมี lock up ไหม หรือมันมีป๊อปไหม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า lock up มีไหม จะเห็นได้ว่า lock up เนี่ยครับไม่มีนะครับผม ซึ่งถ้ามีถ้าเกิดมันเกิดขึ้นได้เนี่ย มันจะแก้ไขได้ง่ายเหมือนหกคูณหกของมันเลยนะครับ ส่วนป๊อปเนี่ย ถ้าเกิดคุณตั้งไว้หลวม มันก็ป๊อปได้ทุกอันนะครับผม อันนี้ก็เป็นครับ ผมเคยลองแล้วครับ ตั้งไว้หลวมหน่อย ป๊อปเลยครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็อารมณ์เสียเลยนะ ผมก็ไม่เล่นกับมันไปหลายวันนะครับผม เพราะว่ามันป๊อปจนน่ารำคาญนั่นเองครับ โอเคครับ มาสรุปกันเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ผมได้ QiYi WuQue มา ผมว่าสี่คูณสี่เนี่ยครับ มันเป็นสี่คูณสี่ที่ดีมากๆเลยนะครับ เปิดมาเป็น speed cube ที่ดีมากๆของ QiYi อันอันแรกเลยนะครับ ที่ดีมากๆจริงๆนะครับผม แล้วก็แบบจะเห็นได้ว่าฟิลิกส์นะครับเอ่อทุกคนเลยฟิลิกส์เซบาสเตียนใช้หมดเลยนะครับ ใช้แล้วได้ World Record ด้วยนะครับผม ซึ่งมันก็ดีครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดกับของเก่า แล้วก็ตัดสินใจกับของใหม่ได้ค่อนข้างยากนะครับ ผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะเลือก QiYi WuQue หรือว่า Yuxin Blue ดีนะครับผม แต่ว่าผมก็ยังเล่นกับทั้งสองอันนี้อย่างสม่ำเสมอครับ ผลัดกันไปมาเพื่อตัดสินใจความชอบของตัวเองนะครับ ซึ่ง main ผมตอนนี้ก็มีสองอันนี้นะครับ แบ่งๆกันครับ ไม่ไม่ได้มี main ถาวรนะครับ ก็เนี่ยครับ ผมจะบอกได้เลยครับว่า อันเนี้ยครับ คุ้มกับราคาจริง ๆ นะครับผม คือคุณจ่าย หกร้อยเก้าสิบ เนี่ย ถูกกว่า Moyu Aosu อีก แล้วก็มันดีกว่าด้วยครับ มันอัปเกรดมา speed ความมั่นคงทุกอย่างดีกว่าหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ